สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรแล้วก็ท่านผู้ชมทางบ้านครับ เอ่อผมณัฐชัยจันทสิทธิ์นะครับวันนี้ มีโอกาสได้พาทีมงานนะครับมาเยี่ยมชมนะครับนาข้าวของเอ่อพี่น้องเกษตรกรอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามอำเภอบรบือนะครับ ซึ่งเป็นทีมงานแล้วก็เป็นสมาชิกของเรานะครับ อยู่ที่อำเภอบรบือนะครับว่าเอาปุ๋ยของบริษัทเรานะครับมาใช้แล้ว ได้ผลผลิตก็เลยชักชวนให้ทีมงานเราเนี่ยมาถ่ายทำวิดีโอว่าข้าวเนี่ยมันได้ผลผลิตเยอะกว่าทุกๆปีที่ผ่านมานะครับผมเองครับณัฐชัยนะครับ เป็นผู้จัดการฝ่ายการตลาดอยู่บริษัท Joy and Coin Corporation นะครับวันนี้พาทีมงานมานะครับมาลุยนาข้าวมาดูว่าผลผลิตมันดีจริงหรือไม่นะครับ ก็ปุ๋ยของเราเนี่ยนะครับมันจะเป็นปุ๋ยหกสามสามอินทรีย์เคมีมูลค้างคาวนะครับ กว่าจะมาได้ผลผลิตแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปพบกับเจ้าของนา ข้าวว่าก่อนใช้แล้วก็มาก่อนที่ยังไม่ได้ใช้เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงแล้วมาใช้ปุ๋ยของเรา มีความประทับใจอย่างไรเดี๋ยวเราไปรู้จักกับ เกษตรกรที่เป็นเจ้าของนาข้าวกันเลยครับเชิญครับด้านนี้เลยนะครับ ครับสวัสดีครับคุณพ่อครับ
อ่าสวัสดี
อ่าเดี๋ยวพ่อขยับมาใกล้ๆนิดนึงนะครับอ่า จะสัมภาษณ์พ่อนิดนึงว่าเมื่อก่อนเนี่ยนะครับพ่อยังไม่ได้ใช้ปุ๋ย มูลค้างคาวตัวนี้ใช่ไหมครับหกสามสามของบริษัท
เออ
Joy and Coin Corporation เมื่อก่อนเนี่ยข้าวของพ่อเป็นอย่างไรปีที่ผ่านผ่านมาปีนี้เป็นใช้เป็นปีแรกใช่ไหมครับ
ที่ใช้เป็นปีแรก
ใช้เป็นปีแรกเนาะแล้วก็เมื่อก่อนนี่ใช้ปุ๋ยปุ๋ย ยี่ห้ออะไรครับ
เออ ปุ๋ย หัวงัวคนไทย
หัวงัวกันไถตามท้องตลาดทั่วไปเนาะ
ตามท้องตลาด
ว่าภาษาอีสานก็ได้
อ่า
นะครับเพราะว่า เอ่อผมมาเบิ้งนาข้าวของคุณพ่อแล้วเนี่ยก็คือ เอ่อ เห็นผลผลิตแล้วมันดี แต่ก็อยากให้พ่อ คุยกับพี่น้องเกษตรกรทางบ้านนะว่ามีความประทับใจ เอ่อที่ใช้ปุ๋ยของเราเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างพ่อแนะนำตัวก่อนครับ พ่อชื่อหยังครับ
ผมนายศิลาแสงคำ
พ่อศิลาแสงคำนะครับบ้านนี้บ้านอะไรครับชื่อบ้านอะไรครับ
บ้านไทยเจริญ
บ้านไทยเจริญอำเภอ
อำเภอบรบือ
อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับเนื้อที่นาไร่ของคุณพ่อเนี่ยที่ทำนาข้าวเนี่ยนะครับกี่ไร่ครับทั้งหมดเลย
อ่า ทั้งทั้งหมด สามสิบไร่
สามสิบสามสิบกว่าไร่เนาะรู้สึกว่าสามสิบสามไร่เนาะ
ไม่เท่าไร สามสิบสามไร่
อ่าได้ข่าวว่าประมาณสามสิบสามไร่แล้วใช้ปุ๋ยของเราเนี่ยทั้งหมดเลยหรือเปล่าครับ
ใช้ทั้งหมดเลย
ใส่ทั้งหมดเลยปีนี้คือใช้ใช้ปุ๋ยตัวนี้ทั้งหมดเลย
ใช้ขุดตัวนี้ทั้งหมดเลย
แล้วเมื่อก่อนเนี่ยใช้ปุ๋ยตามท้องตลาดทั่วไปไม่ต้องไปเอ่ยชื่อเขาเนาะ
ไม่ต้องเอ่ยชื่อ
แล้วผลผลิตเป็นยังไงครับแตกต่างกับกับที่จะมาใช้ปุ๋ยเราเป็นยังไงพ่อลองอพูดให้พี่น้องเกษตรกรทางบ้านฟังหน่อยครับ
ใช้ใช้ปุ๋ยตา ขี้เกียจข้างข้าวนี่ดีมันห่วงดี
ห่วงดีมันบ่ครับ
ตะกอนอืมอืมห่วงดี ตะกอนห่วงน้อยๆล่มลวงลวงบ่ใหญ่ก็เรื่องเขาก็ล่ม
รวงน้อยๆ ข้าวล้มด้วย
เออเขาล่ม
ช่วงจะเก็บเกี่ยวนี่ต้นข้าวนี่จะล้มเลยใช่ไหมครับ
เออ ล่มเป็นเตยไปเลย
แล้วก็เกี่ยวยากใช่ไหมครับ
เกี่ยวเกี่ยวยาก
เก็บเกี่ยวยากนะครับก็นะครับลองซูมดูไปทางโน้นนะครับมันจะเสมอกันนะครับแล้วก็รวงข้าวเนี่ยนะครับ เยอะมากๆเลยครับผิดแตกต่างกับเมื่อก่อนที่ยังไม่ได้ใช้ปุ๋ยมูลค้างคาวมูลค้างคาวของเรานะครับแต่วันนี้ พ่อมาใช้ปุ๋ยมูลค้างคาวของเราปีแรกใช่ไหมครับ
ใส่ปีแรก
มีความประทับใจยังไงบ้างครับพ่อครับ
มีความประทับใจประทับใจครับอยู่ว่า ปุ๋ยจะได้ที่ห่วงใส่ห่วงงามปานนี้จะได้
โอ้แล้วคิดว่าปีนี้มันได้ผลผลิตดีแบบนี้ปีหน้าพ่อจะใช้ต่อไหมครับ
เออ ใส่ต่อ
ให้ต่อนะครับก็คือวันนี้นะครับทีมงานคนไม่ธรรมดานะครับซึ่ง เราพาทีมงานกันมารุยนะครับที่อำเภอ บรบือนะครับ
บรบือ ตำบลบัวมาศ
ซึ่งมีอีกคนหนึ่งนะครับซึ่งเป็นสมาชิกแล้วก็ได้ พ่อเนี่ยนะครับ ได้แนะนำให้พ่อเนี่ยมาใช้ปุ๋ยตรงนี้ก็เดี๋ยวจะไปรู้จักกับพี่ประพันธ์สิงห์นันท์ครับซึ่งเป็นทีมงานคนไม่ธรรมดาของเราเองซึ่งรู้สึกว่าเป็นของพ่อนะครับใช่ไหมครับ
ครับผม
อ่าเดี๋ยวเชิญทางนี้นะครับพี่ประพันธ์ อ่าเชิญทางนี้นะครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าเดี๋ยวพ่ออย่าเพิ่งไปนะครับยืนอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ พี่ประพันธ์นาข้าวทั้งหมดนี้ เป็นนาข้าวที่ให้พ่อดูแลใช่ไหมครับ
ครับผม
ทั้งหมดสามสิบสามไร่ใช่ไหมครับ
ครับครับ
แล้วใช้ปุ๋ยปีนี้ได้ข้าวขนาดนี้รู้สึก มีความรู้สึกประทับใจยังไงบ้างครับ
โอ้ประทับใจมากเลยดีใจมาก แล้วผมใช้ปีนี้เป็นปีแรก แล้วปีต่อไปผมจะแนะนำให้ญาติพี่น้องของเราเนี่ย ใช้ชีวภาพให้หมด
อืม
เราจะไม่ใช้เคมี
ครับ
เออต่อไปเราจะกินข้าวแบบไม่มีเคมี
โอ้โห
แบบชีวภาพให้หมด ปูปลานาน้ำเราจะอุดมสมบูรณ์ด้วย
อือฮึ แล้วผลผลิตที่เห็นแบบนี้
เออ
เอ่อมีความประทับใจมันแตกต่างกับที่เคยใช้ปุ๋ยอื่นมาเป็นยังไงบ้างครับพี่
โอ้แตกต่างกันเยอะ แต่ก่อนเนี่ยข้าวขนาดนี้เนี่ย ช่วงนี้เป็นช่วงช่วงเก็บเกี่ยวใช่ไหมผมมานี่นอนราบไปกับพื้นไปหมดแล้ว
นอนราบหมดแล้ว
แต่เออแต่ปีนี้ขึ้นมาเนี่ยโอ้โหยืนต้นตลอดเลยทุกต้นเลย
เก็บเกี่ยวก็ลำบาก
เออใช่
ตั้งแต่ผมเดินตั้งแต่ปากทางเข้ามาเนี่ยรู้สึกว่าประมาณสองกิโล
ใช่
รู้สึกว่าต้นข้าวแต่ละต้นเนี่ย
อืม
มันไม่ล้มเลย
ใช่ใช่ครับ
ไม่ล้มเลยแต่เรามองไปเห็นนาคนอื่นเนี่ยมันมีล้มบ้าง
ครับ
นะครับแต่ของเราเนี่ยจะยืนต้นตลอดแล้วรวงข้าวจะดีแต่อันนี้ผมก็ต้องต้องเดี๋ยว
อืม
ตอนออกไปนี่เราจะถ่ายภาพ
ครับ
ตอนที่เราออกไปทีว่ามันสวยแบบสม่ำเสมอมากเลย ต้นข้าวไม่ล้มเลยครับ พี่น้องเกษตรกรครับ
ครับ
วันนี้นะครับผมอยากเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับ
ครับผม
ที่ได้มารับทราบแล้วก็ได้ชมนะครับ การถ่ายทำในวันนี้ครับ ลองคิดดูนะครับว่าปุ๋ยของเราตัวนี้นะครับพ่อขยับเข้ามาใกล้ๆนะครับ ปุ๋ยอินทรีย์เคมี หกสามสาม มูลค้างคาวนะครับ ของบริษัท Joy and Coin Corporation นะครับหนึ่งใช้แล้วลดต้นทุน สอง เพิ่มผลผลิต ใช้ดีบอกต่อ มีรายได้กลับคืนไป พี่น้องลองคิดดูว่า วันนี้พี่น้องใช้ปุ๋ยตามท้องตลาดทั่วไป ผลผลิตเป็นอย่างไรตั้งแต่ที่พี่น้องใช้มา ลองมาเปลี่ยนใช้ปุ๋ย หกสามสาม ของบริษัท Joy and Corporation จำกัด แล้วพี่น้องจะรู้ว่ามันดีอย่างไรนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ประพันธ์สิงห์นันท์แล้วก็คุณพ่อ เป็นอย่างอย่างมากเลยนะครับ เพราะว่ามีโอกาสให้ทีมงานคนไม่ธรรมดาของเราเนี่ยมาถ่ายทำวิดีโอไปให้พี่น้องได้ชม พี่น้องเกษตรกรได้ชมกัน แล้วก็ คราวหน้านะครับ เราจะไปที่ไหนโปรดติดตามตอนต่อไป วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ พี่ประพันธ์และคุณพ่อมากเลยครับสวัสดีครับ
คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจ มีคำว่าสำบายดีบ่ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา
ผมจะพาพี่น้องเกษตรกรนะครับ
อ้ายคิด
มาชมนาข้าวด้านนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้กล้องซูมไปทางนู้นนะครับ ว่าข้าวของเราเนี่ยครับอ่ามันเป็นอย่างไรครับ สวยสม่ำเสมอไหมลำต้นเนี่ยนะครับ เป็นยังไงว่ามันโตสม่ำเสมอหรือเปล่านะครับ แล้วรวงข้าวเนี่ยนะครับ มันเหลืองอร่ามตอนนี้ใกล้ๆจะเก็บเกี่ยวแล้วครับ แล้วดูลำต้นนะครับเอ่อไม่มีล้มเลยครับ แข็งแรงนะครับ การแตกกอก็ดีมากเลยนะครับ เพราะว่าเนื้อที่ไปเอ่อทางนู้นเนี่ยนะครับ มันหลายแปลงมากนะครับ ทั้งหมด สามสิบ กว่ากว่าไร่เลยนะครับ ซึ่งใช้ปุ๋ย เอ็น ซี เคมีมูลค้างคาวของเราเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับ ปีนี้เขาบอกว่าผลผลิตได้เยอะขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะครับ จากปกติที่ผ่านมาปีที่ผ่านๆมาก็คือใช้ปุ๋ยตามท้องตลาดทั่วไป แล้วผลผลิตเนี่ยมันไม่ได้ แบบนี้เลยนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นข้าวเหนียวนะครับเราเป็นข้าวเหนียวทั้งหมดเลยครับพี่ดวง
ใช่ใช่
หรือว่าพี่ประพันธ์นะครับ
ครับ
ฝั่งนี้จะเป็นข้าวเหนียวทั้งหมดเลย เมื่อก่อนเนี่ยถ้าช่วงเก็บเกี่ยวแบบนี้ก็คือมันล้มหมดแล้วคือมัน
มันมันนอน มันล้มหมดไปแล้ว
มันเมื่อยมันหลับแล้วนอนหลับแล้ว
มันหลับไปแล้ว
เก็บเกี่ยวก็ลำบากครับ
อืม
นะครับ แต่พอมาใช้ปุ๋ยอินทรีย์เคมี หกสามสาม มูลค้างคาวของเราเนี่ยรู้สึกว่ามีความประทับใจ
อืม
พ
โอ้สุดยอดเลย
ี่ดวงมีความประทับใจมากเลย
สุดยอดจริง
ซึ่งพี่ดวงนี่ก็คืออยู่จังหวัดขอนแก่นด้วยกันแต่ให้คุณพ่อเนี่ยแล้วก็พี่น้องเนี่ยดูแลนาให้
ๆดูแล
โดยที่ส่งปุ๋ยมาให้ใช้เองเลย
ครับ
วันเราวันนี้เรามีโอกาส ได้มาเยี่ยม ชมแล้วก็ นาข้าวของพี่ประพันธ์เนี่ย นะครับ หลังจากที่ตัวเองเนี่ยมาลงมือหว่านด้วยตัวเองเลย
ครับผมเนี่ย
แล้วก็มาติดตามผลว่า
ครับ
ผลที่เราใช้ไปเนี่ย มันดี
มันดี
อย่างที่เขาว่าหรือเปล่า ได้แต่ไปดูของคนอื่นใช่ไหมครับเอาพี่ประพันธ์ลองมาพูด
ครับผม
ตอกย้ำความมั่นใจให้กับพี่น้องเกษตรกรอีกสักครั้งหนึ่งว่า พี่ใช้ปุ๋ยตัวนี้แล้วเนี่ย มีความประทับใจอย่างไร แล้วปีต่อๆไปนี่ จะแนะนำให้ญาติพี่น้องมาใช้ปุ๋ยของบริษัทจอย & Coin ของเราคือ หกสามสาม ตรงนี้อย่างไรบ้าง ให้พี่ประพันธ์แนะนำพี่น้องเกษตรกรทางบ้านหน่อยครับ
ครับ ผมอ่าดวงเจริญพรครับพี่น้อง อ่าอยู่อำเภอบัวลำเบอร์ยี่สิบสี่ปี มาเฮ็ด ให้เฮ็ดหน้าอยู่นี่นี่ รู้สึกว่าปีนี้นี่เป็นปีมหัศจรรย์นี่ลิ
แสบตา
ที่มีต้นเขาแล้วก็ห่วงมันนี่ดก แล้วต้นเขายืนตลอด ทั้งที่ว่าห่วงมันนี่แก่แล้วนี่มันก็ยังยืนต้นทุกปีนี่ใส่เคมีมาตลอด เป็นหัวหัวกันไถก็ดีตามท้องตลาดนี่ขณะนี้ช่วงนี้นี่มันสินอนตับน้ำไปแล้ว เออแต่ว่าปีนี้เป็นปีที่มหัศจรรย์นี่ลิเคยไปเห็นแต่คนอื่นของคนอื่น ใส่อินทรีย์เคมีภัณฑ์
เดี๋ยวพี่ผมถามนิดนึง
ของเฮาเนี่ย
ขอจังขั้นจังหวะนิดนึง ผมมองไปเนี่ยไม่เห็นมีพวกหอยเชอรี่ ไม่เห็นมีเพี้ยมีแมลงอะไรเลย นะครับ
ครับ
ปกตินี่เอ่อได้ใช้เอ่อ เอ่อ อะไรอะสารเคมีอย่างอื่นฉีดไหม
เนี่ย ครับ อ่าใส่แบบว่าเฮาใส่เคมีแล้วเฮาก็ต้องใส่ยามาฆ่าหอยเชอรี่ฆ่าปูอีก อ่า
ตรงนี้เฮาได้ใช้บ่
แต่ บ่ปีนี้บ่ได้ใส่เลยครับวัน
บ่ได้ใส่ใส่ปุ๋ยเฮาอย่างเดียวเลย
อ้าวใส่แตะปุ๋ยอย่างเดียวแล้วเลย
แต่ทุกปีที่ผ่านมานี่ใส่
ครับเฮาดำแล้วเฮาหว่านแล้วเฮาก็ต้องได้ใส่ยามาหว่านอีกทีฆ่ายาฆ่าปูฆ่าหอย
อ๋อ
และหลายส่วนในส่วนนี้
เพราะว่าหนึ่งปุ๋ยมูลค้างคาวของเราเนี่ยนะครับพลิกมาดูด้านนี้นะครับ
อืมครับ
มันจะมีสูตรบอกเลยนะครับว่าใช้กับอะไรใช้ยังไง แล้วมันมันช่วยในเรื่องอะไรบ้างนะครับ กุ้งหอยปูปลาหรือว่าพวกหนอนพวกหอยเชอรี่นี่มันจะแพ้พวกกลิ่นของเอ่อ กลิ่นของเอ่อ กลิ่นของเอ่ออะไรอ่ะ
อืม
ขี้ค้างคาวมูล
มูนะ
เนี่ย
ค้างคาวนะครับเพราะว่ามูลค้างคาวนี่
ครับ
พอหว่านไปปุ๊บเนี่ยพวกสัตว์พวกแมลงอะไรแล้วแต่มันจะแพ้มันไม่ชอบกินนะครับเพราะฉะนั้นปุ๋ยมูลค้างคาวหกสามสามเนี่ยนะครับ
ครับ นี่ครับ
นอกจากจะยังมีธาตุอาหารหลักอาหารเสริมอาหารรองแล้วเนี่ยยังช่วยในเรื่องเกี่ยวกับแมลงนะครับแล้วก็พวกหอยเชอรี่พวกเพลี้ยพวกหนอนอะไรหลายๆอย่างนะครับ
ครับ
นะครับวันนี้ก็ต้องให้พี่ดวงทิ้งท้ายว่า อ่าหลังจากใช้ปุ๋ยตัวนี้แล้วเนี่ยจะแนะนำพี่น้องเกษตรกรหรือว่าญาติพี่น้องมาใช้ปุ๋ยของเรา ในครั้งต่อไปหรือเปล่าครับ
ครับหกสามสาม สิอยู่กับใจผมตลอด เฮาสิแนะนำให้พี่น้อง ภาคการเกษตรเนี่ยในตำบลบ่อมาดนี่ ให้นำให้พี่น้องเก้าหมู่บ้านให้แนะนำใส่ ชีวภาพ หกสามสามนี่ผมจะให้กระจายไปทั่วถึงเลย ตำบลประมาณนี่ ไม่ว่าจะเป็นหน้าเขา ไห้มันไห้อ้อย อ่าตัวนี้ผมจะแนะนำญาติพี่น้องปีสิมานี่ผมบอกว่า อ่าพี่น้องเขาต้องใส่ทุกครัวเรือนแน่นอนครับ ผมมั่นใจครับ
น้ำหนักดีครับน้ำหนักดีพวงเต็มน้ำหนักดีอันนี้ก็ใกล้ๆเกี่ยวได้แล้วใช่ไหมครับ
ครับผม
ใกล้เกี่ยวได้แล้วครับ
ครับ
รู้สึกว่านี่เป็นนาหวานทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ครับนาหวาน
แต่ถ้าเป็นนาดำนี่ยิ่งสุดยอดกว่านี้เลยการแตกกอจะดีมาก
โอ้โหมัน ครับผม
รู้สึกว่านะครับช่วงนี้นะครับ
เนี่ย
มันแตกมันแตกกอคือหนามากเลยครับ
เออ
นาข้าวผมจะลงก็ได้ครับเพราะผมมีบูธแต่รู้สึกว่ามันหนามากเลยครับผมกลัวมันจะบาดผมนะครับเพราะไม่เคยออกนาข้าวเลยอยู่แต่ในเมือง
อืม
นะครับไม่ลงดีกว่านะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ พี่ประพันธ์สิงห์นันท์แล้วก็ทีมงานคนไม่ธรรมดานะครับ
สุดยอด
ที่ได้ติดตามกันมาถ่ายทำนะครับ ถ่ายทำในครั้งนี้ครั้งหน้าเราจะไปที่ไหนต่อโปรดติดตามตอนต่อไปในช่วงคนไม่ธรรมดาพาลุยสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับสู้ไม่สู้
เออ
ไม่เห็นจะเป็นไรไป อย่าหมดไฟเสียก่อนสู้ต่อไปอย่าหมดไฟเสียก่อนสู้ต่อไปอย่าท้อ จงสร้างฝัน ของเราให้เป็นจริง เพื่อได้สิ่ง ที่เราปรารถนา จงทุ่มเท กายใจ แม้กายจะอ่อนล้าเสียน้ำตา กี่ครั้งก็ยังสู้ต่อ จงสร้างฝัน ของเราให้เป็นจริง เพื่อได้สิ่ง ที่เราปรารถนา จงทุ่มเทกายใจ แม้กายจะอ่อนล้าเสียน้ำตา กี่ครั้งก็ยังสู้ต่อ จงทุ่มเท กายใจ สู้ไปเพื่อชัยชนะ สิ่งที่ฝัน จะได้มา ขอเพียงตั้งใจ